สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวแถวถนนนครอินทร์ไปราชพฤกษ์นะครับ ก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่นี้เลยนะครับ ต้นถนนนครอินทร์ก็เริ่มจากนี้เลยนะครับ แยก เลี่ยงเมืองนนท์นะครับก็คือ ตรงสี่แยกตัดกันระหว่างนะครับ นครอินทร์กับ ติวานนท์แหละนะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็เริ่มสตาร์ทมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนค่อนข้างที่จะคึกคักเลยแหละนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในแนวของ ขายอาหารกันนะครับ แต่หลังๆมาก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาซบเซานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมีบางร้านที่ก็เปิดอยู่ แล้วก็ ในเรื่องของร้านอาหารที่เป็นตึกแถวนี่ก็ลดน้อยลงเหมือนกัน เพราะว่าตามลายทางนี้ก็จะมี โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ แล้วก็คอนโด โดยเฉพาะศุภาลัยแล้วก็ลุมพินีเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตึกหลายอาคารเลยทีเดียวนะครับ ก็จะหลงเหลือ อพาร์ตเมนต์บ้าง ตึกแถวเล็กๆน้อยๆอย่างฝั่งซ้ายมือนะตรงนี้ที่ท่านผู้ชมได้ดูก็ยังพอมีบ้างนะครับ แต่ก็ ถือว่าน้อย ก็คือความนิยมก็จะเปลี่ยนเป็นพวกคอนโด แล้วก็ ศูนย์การค้านะฮะที่มีตรงนี้ก็จะมีเดี๋ยวพอขึ้นสะพาน พระรามห้านะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นสไตล์ มีทั้งแมคโครโลตัสแล้วก็ ไทยวัสดุแล้วก็มี ก็จะเป็นนี่แหละนะครับ เป็นศูนย์การค้าจะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องตึกแถวเห็นเนี่ยอย่างตึกแรกเมื่อสักครู่นี้เขาประกาศขายอยู่เหมือนกันนะครับ ใครสนใจ ตรงแยกพอดีนะครับ ตรงนี้ก็คือแยก สะพานพระรามห้าใต้สะพานพระรามห้า แอดมินก็ขึ้นมาบนสะพาน พระรามห้าเพื่อที่จะมุ่งหน้าไป ต่อถนนนครอินทร์เหมือนเดิมแหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยถนนนครอินทร์จริงๆก็มาบ่อยๆแหละ ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับหรูหราบ้านเดี่ยวค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมแล้วก็เยอะ ในเรื่องของตึกแถวก็ไม่ค่อยเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยมีผุดขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าจะผุดขึ้นมาก็จะเป็นในแนวของคอนโด แล้วก็ศูนย์การค้านี่ฮะ อย่างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์การค้านะครับ ไทยวัสดุ ก็จะมี ผุดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็จะมีห้าง แมคโคร แล้วก็โลตัสเนี่ยฮะใกล้ๆกันเนี่ยตรงนี้ตรงแยกบางสีทองเนี่ย แอดมินจะ ขึ้นสะพานนะครับ บางสีทองจะไม่ลง วิ่งข้างล่างนะครับ เพราะว่า ก็รู้ๆกันอยู่อยู่แล้วนะครับ ย่านนี้ ตึกแถวก็มีพอมีแต่ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับ ตรงนี้ ก็ขึ้นสะพานตรงแยกบางสีทองก็ยังอยู่บนถนนนะครับ นครอินทร์ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงนี้มี หมู่บ้านจัดสรรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทั้งสองฝากฝั่งเลยนะฮะโดยเฉพาะฝั่งซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ที่รกร้างว่างเปล่านี่ก็จะมี โครงการอะไรขึ้นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่เห็นมีติดป้ายไว้อยู่นะครับประกาศขายประกาศเช่าก็ว่ากันไปนะครับตรงนั้นในเรื่องของกิจการหรือว่าธุรกิจ แอดมินก็ยังอยู่บนถนนนะครับนครอินทร์วิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับก็ใช้สไตล์เดิมนะครับ ก็คือ กล้องติดไว้หน้ารถก็วิ่งฮะสไตล์ตรงนี้ก็เดิมๆแหละนะครับตรงนี้ก็ เลาะดู บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ยังเป็นในเรื่องเดิมๆนะครับตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ ค่อนข้างที่จะลดน้อยถอยลงนะไม่ค่อยมีคนทำอย่างตรงนี้ที่รกร้างว่างเปล่าที่โล่งๆก็จะทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรเป็นบ้านเดี่ยวขายแบบราคา สูงๆแพงๆเพราะว่าตรงนี้มันก็จะเหมาะกับการ ทำเป็นที่พักที่อาศัยเนื่องจากเงียบค่อนข้างที่จะเงียบน่าอยู่แหละ เขาก็ รู้นะครับคนนี้เขาก็จะมาทำก็จะมีบ้างนะเนี่ย ก็จะเป็นตึกๆอย่างนี้ก็มีเป็นระยะระยะนะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะหนาแน่นกันเท่าไหร่ บนถนนนครอินทร์นะครับตรงนี้ บางทีก็ ว่างนะครับว่างก็มีโครงการหมู่บ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้ก็เริ่ม มีการก่อสร้างกันนะหมู่บ้านจัดสรรกับคอนโดโรงแรมเนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับ ผุดขึ้นมาประปรายแต่ว่า ในแนวตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ ที่แต่ก่อนดั้งเดิมไม่ค่อยเห็นนะครับที่ก็จะมาขึ้นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์การค้าขนาด กลางหรือขนาดใหญ่ตรงนี้เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนราชพฤกษ์นะครับเมื่อสักครู่ถ้าตรงไปก็โน่นเลยนะครับกาญจนาภิเษก ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็ไปทางรัตนทิเบศนะแต่ ตรงนี้มาราชพฤกษ์นะครับตรงนี้ ก็ ตึกแถวก็เหมือนเดิมนะครับตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ตามแนวถนน ก็ไม่ค่อยขึ้นใหม่ๆนะฮะไม่ค่อยมีใหม่อันนี้จะ นานแล้วตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะ เนี่ยเดอะบ็อกตรงนี้ส่วนฝั่งขวามือก็จะมีนั่นแหละ ไทยวัสดุ เซ็นทรัลนะตรงนั้น ส่วนฝั่งทางนี้ก็ คงนอกจากโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย แล้วก็ตึกแถวแบบดั้งเดิมนะฮะก็ ไม่ค่อยมีขึ้นและตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็แบบ ที่ตั้งแรกๆเลยนะครับตรงนี้ ก็ คิดว่าน่าจะ ไม่ค่อยมีคนนิยม สร้างตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์นะแต่ตรงนี้ถ้าเขาสร้างเขาจะช่างไอ้สร้างถึงสี่ชั้นห้าชั้นนะครับตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เพราะสมัยแต่ก่อน สองสาม ชั้นเนี่ย ไม่พอนะครับตรงนั้น อพอมาถึงราชพฤกษ์ตรงนี้ด้านหน้ามีการก่อสร้างนะครับสะพาน ข้ามทางด่วนตรง คลอง มหาสวัสดิ์ตรงนี้ก็ทำให้รถติด ก็นิดนึงนะครับก็อืดๆยืดยาดไปนิดนึงแต่ก็ไปได้เรื่อยๆถ้าติดหนักๆก็ ตัดออกนี่ฮะ ตรงนี้มีการก่อสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ฝั่งซ้ายมือ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูแหละนะครับ ค่อนข้างที่จะอืดรถติดเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เพราะว่าด้านหน้าเขามีการก่อสร้างสะพานนะก็ไม่ได้แน่ใจว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะฮะ เดี๋ยวสัก ระยะหนึ่งก็อาจจะไป รีวิวให้ดูว่าเสร็จกันถึงไหนแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ มารับชมกันต่อนะครับ ราชพฤกษ์ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดยปกติช่วงนี้จะคึกคักเลยนะ ในเรื่องของธุรกิจโรกิจการ เพราะว่ามีห้างหลายห้างอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรเซ็นทรัล ไทยวัสดุนะ ฝั่งนี้ก็เดอะวอล์กก็ถือเป็นศูนย์การค้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นแหล่ง สำหรับ ชาวบ้าน ที่อาศัยนะครับ อยู่ แถวนี้แหละนะครับ ชาวบ้านก็เป็นพวกกลุ่มหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ จะค่อนข้างที่จะหนาตา เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรสองฝากฝั่งนี้ก็เยอะเลย ส่วนชาวบ้านที่ดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะอยู่ในซอยทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะเป็นพวกชาวสวนเนี่ยก็เลิกแล้วนะครับ ไม่ค่อยมี ก็จะกลายเป็น หมู่บ้านจัดสรร แทนนะครับ โอเคครับเนี่ยตรงนี้แหละแนวสะพานที่เขากำลังมีการก่อสร้าง ข้ามสะพานเนี่ย ก็คือสักเดือนสองเดือนที่แล้วนี่แอดมินเคยมารีวิวแล้วก็มา ดูนะครับ เรื่องการก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะ ตรงนี้ ก็คืบหน้าไปเรื่อยแหละในแนวก่อสร้าง มาดูกันต่อนะครับ ในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ในย่านราชพฤกษ์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูแหละ ค่อนข้างที่จะ เงียบไปนิดนึงนะฮะ โครงการใหม่ๆไม่ค่อยมีแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ย่านถนนนครอินทร์มาราชพฤกษ์นะครับ แอดมินก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าติดตาจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆ สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ